คุณผู้ชมเจ้า วันนี้พัดมีสมุนไพรดีๆ สมุนไพรเด็ดๆ อยากจะมาบอกคุณผู้ชมเจ้า สมุนไพรตั๋วนี้สุดยอดแต๊ๆ เลยเจ้า ท่านไหนตี้หาสมุนไพรบ่ปะ หาสมุนไพรบ่เจอ ต้องสูตรนี้เลยเจ้า สมุนไพรคุณวาทินเจ้า อันนี้เป๋นสูตร 1 เนาะ ขวดดำนี่เป๋นสูตร 1 มีตั๋วยามากกว่า 35 ชนิดเจ้า สูตร 1 นี่เป๋นยาน้ำเถาวัลย์เปรียงเนาะ แก้ปวดข้อ ปวดเข่า กรดไหลย้อน เป๋นเก๊า เบาหวาน ความดัน ชาป๋ายมือป๋ายเท้านะเจ้า สูตรนี้ใจ๊ได้อย่างดีเลยเจ้า เฮามาใจ๊สมุนไพรบำบัดด้วยวิธีธรรมชาติ นี่ก็คือสมุนไพรของคุณวาทิน อันนี้เป๋นสูตร 1 เจ้า สุดยอดขนาดเลย ส่วนนี้ก็คือสูตร 2 สมุนไพรของคุณวาทินเจ้า สูตร 2 นี่เป๋นยากระษัยเส้นเนาะ สำหรับท่านที่ปวดเมื่อยต๋ามร่างกาย นิ้วล็อก เส้นตึง บำรุงกำลังท่านชาย กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะเจ้า สูตรนี้ใจ๊ได้ผลดีขนาดเลย ตั๋วยาเด่นๆ ตี้อยู่ในนี้มีเยอะแยะมากมายเลย อย่างเช่น เถาเอ็นอ่อน เถาวัลย์เปรียง กำลังเสือโคร่ง กำลังวัวเถลิง กำแพงเจ็ดชั้น รวมตั๋วยามากกว่า 43 ชนิดเจ้า อยู่ในนี่ อยู่ในขวดสูตร 2 ยากระษัยเส้นนี่นะเจ้า สูตรนี้ดีแต๊ๆ เจ้า ท่านใดตี้มีปัญหาเหล่านี้ ลองใจ๊สูตรนี้ผ่อเจ้า สมุนไพรคุณวาทินได้รับผลรับรองจากคณะเภสัชมหาวิทยาลัยสารคามเจ้า เพราะฉะนั้นไว้ใจ๋ได้เลย สูตรนี้ของคุณวาทินเด็ดสุดเลยเจ้า มีเสียงของผู้ใช้จริงจากสมุนไพรคุณวาทิน ไปฟังกั๋นเลยเจ้า
ป้าเป๋นโรคกระเพาะ เป๋นกรดไหลย้อน กิ๋นยาตั๋วนี้แล้วฮู้สึกว่าดี อาก๋านแสบท้อง ปวดท้องหายไปหมดเลย เดี๋ยวนี้กิ๋นหยังได้สบาย นิ้วล็อกนิ้วหยังก็กิ๋นได้เจ้า
ทุกล็อตก๋านผลิตมีผลแล็บรับรอง บ่มีสารสเตียรอยด์ บ่มีสารปนเปื้อน บ่มีแอลกอฮอล์ ไว้ใจ๋สมุนไพรคุณวาทินเจ้า สนใจ๋ติดต่อสอบถามได้ตี้เฟซบุ๊กสุภาษิตอุทรัง หรือว่าเบอร์โทร 064-940-9693 มาอู้เอ่ยกั๋นได้เจ้า ต๋ามเบอร์โทรแล้วก็เฟซบุ๊กตี้ขึ้นอยู่หน้าจอนี่เนาะ